คิวปิดก็พามาที่นี่แล้วนะครับผมบ้าน The City นะ อย่างที่ชื่อเขาบอกเลยครับ The City เนี่ยไม่ว่าจะไปทางทิศทางไหนเนี่ยก็สะดวกเพราะว่าใกล้ทางด่วนเราถึงแล้ว ใหญ่มากอ่ะนี่มันไซส์ extra จริง ๆ เลยนะลูก ตรงนี้โล่งมาก มันดูโปร่งอ่ะเขาเรียกว่าอะไร height อ่ะ double ceiling อ่ะ แต่ห้องข้างล่างของเขาเนี่ยมันวิเศษมากๆ มันสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวก่อน
ไฟมันเปิดเอง
ที่นี่เขาก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางให้กับลูกบ้านอีกด้วยนะครับ คือสระว่ายน้ำและข้างบนเนี่ยจะมีฟิตเนส Kids Playroom นะครับ theater เป็นพื้นที่สามารถใช้ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีสนามเด็กเล่นแบบข้างนอกด้วยนะ บ้านหลังนี้เนี่ยไซส์ของเขาเนี่ยมันเป็นไซส์ extra จริง ๆ นี่ขนาดลูกผมมานี่ทะเลาะกันยังมีพื้นที่ในการแบบสามารถวิ่งหนีกันได้อะไรกันได้ เออ work จริง ๆ นะครับสำหรับ Home Seeker คนไหนที่กำลังหาบ้านใหญ่ ๆสำหรับครอบครัวใหญ่ ๆ ผมว่าหลังเนี้ยถือว่าเหมาะมาก ๆ เลย